โอ้โห สุดยอดลุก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  เวลามากินหมูกระทะเราต้องร้องเพลงนี้หมูกระทะปะปูหมูกระทะปูปะ
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ
แล้วมันจะได้อารมณ์ไงนี่เรามาจิ้มน้ำจิ้มกันนะจ๊ะดูดิ แล้วก็จะเข้าปากหนูจ้ะ อร่อยค่ะ แล้วหมูนี่คืออร่อยหมักอร่อยมากหมักดีมาก สุดยอด แล้วยังออก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ thisispuppu Station แล้ววันนี้เราออกนอก station นะคะ ซึ่งเราไม่ได้กินอยู่บ้าน แต่เราออกมากินนอกบ้านนะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่เทเดกองชาโกปีเตียมนั่นเองนะคะ แต่สิ่งที่เรามากินไม่ใช่โกปีเตียมนะคะ ทุกคน คือหมูกระทะ แต่ว่าอยู่ที่ร้านนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเป็นร้านอะไร ไป หมูหลายมากมีเบคอนด้วย ร้านนี้หมู ก้อนใหญ่มาก
หมูของเขาจะมีหลายแบบมากเลยนะคะทุกคนมีแบบหมักและก็แบบเบคอนนะจ๊ะ
ก็เป็น ของหมูกระทะเลย โอ้โห สุดยอดลุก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  และวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านพริกแพนนั่นเองนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่า <laughs> หมูกระทะนะ ปากสั่นอะหิวหรือเรียกง่ายๆว่าหมูกระทะนะจ๊ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าอร่อยไหมร้านนี้เพิ่งเปิดเองนะ ประมาณ1เดือนกว่าๆเห็นเจ้าของร้านเขาบอกว่าประมาณนั้น อันนี้เรามาชิมกันสดๆนะจ๊ะ มา อร่อย น้ำจิ้มเขาอร่อย อยากให้ทุกคนมาลองนะ แนะนำว่าขอให้ผสมกันทุกรสชาติเลยอะของ น้ำจิ้มที่เขาวางไว้ให้อะ เขาจะอร่อยมากๆ ส่วนน้ำซุปนะจ๊ะ ก็เป็นน้ำซุปหมูกระทะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน โอ้ my god นี่ไข่ใครเนี่ย น้ำซุปร้อน น้ำซุปอร่อย รสชาติเหมือนกินหมูกระทะที่ไทยอ่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วแถมมีแบบครกอะไรให้ตำส้มตำด้วยนะทุกคน คือแบบดีอ่ะ เหมือนได้ไปไทยถึงแม้แบบจะมีไม่ครบเหมือนที่ไทย แต่ว่า ถ้า compare กับของที่นี่นะ ก็คิดว่าดีแล้วนะ แล้วกับราคาแค่29 29 28 28 ติงต่อหัวนะ ก็โอเคนะหนูว่า ถูกและก็มีของเยอะ แล้วก็อร่อยอีกด้วย ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะคะ ลองมาชิมกันได้นะคะ ที่ร้านพริกแปนจ้า อร่อย แล้วแถมมีกุ้งมีอะไรด้วยนะ แบบซีฟู้ดทั่วไปอ่ะ รุ่งเปา อร่อยไหมคะ ร้อยไหม
Ouais.
ร้อยอ่ะ
อืม
ร้อยดำเบอร์ฮีมิด <laughs> โอ้หลักไปเฉยเราไม่ได้ไปไทย What's up
ดูอยู่นะ
อ้ำ หมูกระทะปุปุหมูกระทะปะปุ กินได้ไหมบิ ใครดูคลิปนี้แล้วอยากกินหมูกระทะบ้างจ๊ะ อย่าลืมไปหากินกันนะคะ คำใหญ่เกิน อันนี้ร้านมันช่วยพี่นัทอันนี้ช่วยหนู อร่อย หมูกระทะต้องย่างให้สุกนะทุกคน เพราะถ้าไม่สุกอ่ะ มันจะไม่ดีต่อตัวเราเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายหมูกระทะ ก็ย่างให้สุกที่จะกินทุกครั้งนะครับผม ที่ชอบมากจะเป็นน้ำซุปของนี่นะคะ น้ำซุปเขาอร่อย คล้ายๆน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอ่ะแบบก๋วยเตี๋ยวไทยอ่ะประมาณนั้นเลย ชิ้นต่อไปจ้า <laughs> ชิ้นต่อไปครับผม เอาน้ำจิ้มนะหาน้ำจิ้มนี่ ถ้าแบบของน้องปูคือผสมมา ถ้าแบบของน้องปูคือผสมมาแบบ3แบบเลยนะน้ำจิ้มอ่ะ ชิ้นต่อไปจ้า สุดยอดอ่ะ ได้แรงอ๋อ ได้คนนี้นี่คนใต้บอกว่าได้แรงอ๋อ อยากให้เรามากินได้นะเพราะว่า ราคาถูกแล้วก็ของกินน้อย แล้วก็สะอาดด้วยนะจ๊ะเขาปิดเรียบร้อยไม่ต้องกลัวมาลุงแมลงวันด้วย คือคอมเมนต์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆนะคะ เพราะว่าหิวมากแล้ว บ๊ายบาย